สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ สิบหนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องพบกันตลาดนัด โคกระบือตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับฝากประชาสัมพันธ์ตอนนี้มียังไม่ไลฟ์สดไลฟ์สดใน Facebook Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะ Facebook Fanpage เดินดูวัวงามเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศสดๆกันทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับ แจ้งวันหยุดใหม่นะครับแอดมินหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับอ่ะวันนี้เริ่มต้นสัปดาห์นะครับ ที่สอง ของนะครับเดือนกรกฎาคมนะครับอ่ะมาเบิ่งราคาเป็นยังไงนะครับ พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์สายย่อนะครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบนะครับ
ร้อยสิบห้าครับ
ร้อยสิบห้านะครับสูงร้อยสิบห้ามันวัดแล้วนั่นมานะครับ ครับในหอยว่าวัดแล้วนะครับร้อยสิบห้านะครับส่วงแคบดีข้อใหญ่ดีนะครับ ได้แขวจะคู่เหรอครับ เบิ่งกันนะยิ้มกันนะเบิ่งกันนะยิ้ม ฟันแท้ โอ้ย สองสองคู่แขวซี่นะครับ
ไปซื้อกับสาม
อายุสามปีกว่านะครับ นะครับ ฟันแท้สองคู่นะครับ
ว่ามันเจ้าหก
ว่ามันแขวหกมันเบิ่งไม่กันนะเพิ่นมาอยากยิ้มนะครับ ครับอยากดิ้นนิดหน่อยนะครับ นะครับ อยากดิ้นนิดหน่อยนะครับ ครับ แขวซี่นะครับฟันแท้สองคู่นะครับอายุสามปีกว่าเขาสี่ปีนะครับ ไข่ใหญ่ไข่ดีนะครับไข่ใหญ่ไข่ดีนะครับหางยาวนะครับ สูงร้อยสิบห้าพี่น้องพ่อพันธุ์สายยอดนะจมูกฉีกนิดหน่อยนะครับ ราคาเปิดราคาอะไรไปไหนนะครับ
สามห้าครับ
สามหมื่นห้าพันเป็นนะครับสามหมื่นห้าครับพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์สายย่อ หน้าตาดูดันรอเด้รอหน้าตารออยู่นะครับ โครงสร้างดีนะครับเป็นออกนะครับเจ้าเนื้ออีกหน่อยนะครับว่าเป็นควายสายย่อนะครับสูงร้อยสิบห้านะครับ สองสาว สองสาวไปยังไง
สองสองสาวนั่นเมื่อเจ็ดห้าร้อยครับ
อ่ะไปเป็นคู่หมื่นหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สองสาวนะครับสองสาวน้อยนะครับ สูงร้อยสิบ ครับสองสาวน้อยนะครับ หมื่นเจ็ดสองตัวนะครับ อ่ะสวงดีตัวนั้นออกเราเก่านะครับสวงสวงกว้างนะครับตัวแม่นี่ได้สวงแคบหลังดีนะครับ ทรงดีอยู่นะครับ ครับ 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 งามคนละแบบสองตัวนะครับงามคนละแบบนะครับอ่ะ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสองตัวสองสาวน้อยครับไปหาแม่บุญธรรมมาข้างหน้า ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
ห้าแปดห้าศูนย์
ห้าแปดห้าศูนย์นะครับสนใจโทรมาสอบถามนะครับ
ห้าศูนย์
พอพันมันรอนะครับขอบคุณครับ มือนี้นะครับ เปิดมานะครับ สาวหน่อยกับพ่อฟังนะครับพอพันกับเอามือว่างหันตัวนี้ ในห่างในห่างเนื้อเพิ่นให้สองหมื่น มีตัวหนึ่งขายไปหมื่นแปด สูงร้อยสามสิบนะครับหนุ่มน้อยสูงร้อยสามสิบนะครับล่าสุดมีการซื้อกันนะครับ ราคานะครับราคาซื้อนะครับ ที่ตลาดนะครับประมาณหมื่นแปดถึงสองหมื่นบาทนะครับ ล่าสุดวันที่สิบหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอาเบิ่งเนี่ยเนาะใส่ขนาดนี้นะครับ ครับ กับว่าถึงว่าอ้วนแต่ว่าก็มีเนื้ออยู่นะครับมีเนื้ออยู่ นะครับหนุ่มน้อยสูงร้อยสามสิบประมาณร้อยสามสิบบวกนะครับ ครับ ร้อยสามสิบเนาะอ่ะไปเบิ่งนะครับ สายย่อสายย่อแม่มัน
ครับผม
แม่มันคือ
ท้องท้องครับ
นะ แม่ท้องนะครับ
เจ็ดเดือนแปดเดือนตรงนี้ครับ
เจ็ดแปดเดือนนะพุ่ง ว่าพุ่งใหญ่แฮะนะครับ
เพราะลูกสาวเพิ่นน่ะได้ปีกลัวแล้วประมาณ
อ่ะ
อันนี้ครับลูกสาวเพิ่น
อ่ะ ลูกสาวใหญ่แล้ว
ปีกลัวครับ
แม่แยกลูก
ครับผม
แม่ท้องนะครับอ่ะนะครับ เปิดราคาหลับไปไหนครับ
ตัวนี้ผมห้องไว้ ในราคาเบาๆเลยครับสองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพันเอาพี่น้องคืน
ส่งฟรียักร้อยเอ็ดกิโล ร้อยหนึ่ง
<laughs> อ่ะ หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งกิโลเมตรส่งฟรีหนึ่งร้อยหนึ่งแถม
เชื่องครับกล้วยตัวนี้ เลี้ยงลูกตัวใดก็ได้
สอง นะครับ ครับ นิสัยดีเชียงนะสูงร้อยสิบห้า
ครับผม ร้อยสิบเอ็ด
ร้อยสิบเอ็ดนะครับ
ตีง่ายๆครับ
นะครับสูงร้อยสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับ
จะเห็นร้อยสิบอะไร
นะครับ ร้อยสิบนะครับเป็นตีไว้นะครับอ่ะสวยได้หางสวยนะครับ
ยางเบิ่งดูลูก
เลี่ยมท้ายดีนะครับ
รับประกันตำหนิ
ครับ อ่างใหญ่ลึกเนี่ยแข้งขาดีนะครับ
ขาทกขาถอดหางดอกถอยให้เบิ่งลูกถอยไป
ครับ
ถอยขาเบิ่งลูก
ครับ อ่ะสายย่อสายย่อวันนี้มาเต็มเลยนะ
ครับ
<laughs> สายย่อนะครับนะครับสองหมื่นห้าพันนะครับสองหมื่นห้าพันสายย่อนะครับเอาสายคาเฟ่ไปนะครับ
ครับผม
สายย่อสายคาเฟ่นะครับเอาไปนะครับ
ขี่ก็ได้คันบ่ว่าเพิ่นท้องแก่ครับ
นะครับโอ้ทางแกนะครับ แต่กี่เคยขี่ได้อยู่
ครับผม
ตอนนี้ทองแกอยู่นะครับ
โอ้ยลิตนมันมันท้องแก่
<laughs> นะครับ สาว
ครับผม
เจ้าบ่าว
ตัวนี้กล้วยสาว
ฟันแท้หนึ่งคู่ นะครับ
นี่ก็เหลี่ยมหนึงบนตอด
ฟันแท้คู่แรกกำลังขึ้นเหลี่ยมเดียวนะครับ
ครับผม
นะครับ
สูงร้อยสามสิบ
สูงร้อยสามสิบนั่นครับ
ครับผม
เอาขวัญสองข้างมีเรียบงาม
ครับผม
กับไรขาดสี่ขานะครับหน้าหวานดีวงเขานะครับ
กระบาลเป็นไง
นะวงเขาสวยนะครับ นะครับฟันหัวตะลุดพร้อมผสมนะครับกำลังเขานะครับอายุครบอายุพอดีนะครับ
ครับผม โค้งเบิ่งดูลูก
นะครับ ตัวนี้เปิดราคาอะไรเป็นไงครับ
ราคาเดียวกันครับ
อ่าสองหมื่นห้าพี่น้องเอา
ครับผม
ครับสาวน้อยสูงร้อยสามสิบนะครับสาวน้อยสูงร้อยสามสิบนะครับมีขนแซมเล็กน้อยสีหางธรรมชาตินะครับ เหลี่ยมท้ายสวยนะครับเชิงกันสวยนะครับ เชิงกันสวยนะครับหลังดี ส่วงดีนะครับสวาบแคบดีนะครับใส่ได้อยู่นะครับถือว่าใส่ได้ครับ นะครับถือว่าใส่ได้นะครับ ว่าทางคุณเป็นสื่อกันเหมือนดีใจอย่างครับ <laughs> เพิ่นหมานกันว่ามันเสียงดังในทางคุณ <laughs> ข้อใหญ่ดีนะครับข้อใหญ่นะครับ อ่ะ
หันหน้าใส่ลูก
เลี้ยงนะครับ
เออ
เป็นควายเจ้าเนื้อจักหน่อยนะครับนะครับรูปทรงได้อยู่นะครับ สองหมื่นห้าพันนะอ่ะ
ครับผม
ฟันสวย <laughs> คือฟันหล่อนะ <laughs> ฟันกัน ได้หนึ่งสี่นะครับ ครับ พวกมันนี่ผู้ใบซื้อขายมันเป็นตับๆเลยมันซื้อป้นเหมากันต้นเอา
ครับผม
สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
หกหนึ่งเก้าเก้าครับผม
หกหนึ่งเก้าเก้าพี่น้อง
สอนมุกดาหารคือเก่าครับ
ห้อยสอนมุกดาหารพี่น้องเอา
ราคาก็ยังบ่ตายตัวต่อรองได้อีกคือเก่าครับผม
ได้ครับ ต่อได้อีกนะต่ออีกต่อได้ลดได้นะ
ส่งร้อยเอ็ดกิโล
หนึ่งร้อยหนึ่งกิโลเมตรนะส่งฟรีนะครับ ราคานะครับต่อรองเบิ้งนะครับปกติเพิ่น เพิ่นส่งแค่ร้อยโลแต่ในเพิ่นแถมให้อีกโลนึงเนี่ย <laughs> นะครับราคานี่นะครับ สองหมื่นห้าพี่น้องแม่ท้องก็ได้สายย่อนะครับ สาวนะ ได้เง่าได้สูงนะครับได้เง่าได้สูงนะครับ ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่
ครับ พวกมันนี้ ในห่างผู้ชมเขาหลายด้วยนะครับในห่างก็หลายผู้ชมก็หลายนะครับเพิ่นซื้อพุ่นนะ
มัน มันถอดมันเหรียญ
ใบใบซื้อขายเป็นเป็นสิบใบ เพิ่นถือนะเจ้านะพุ่นนะครับ ซื้อกันไปกันมา <laughs> เพิ่นหมานกันนะครับ เพิ่นหมานกันได้หมดนะครับ สาวหน่อยสาวหน่อยจักบาทนะครับสาวหน่อย แปดพันห้าร้อยบ่มีหมื่น แบบแปดพันห้าร้อยนะครับเนาะเอาสาวน้อยแปดพันห้าร้อยน้องบ่มีหมื่นครับ นะครับ สาวน้อยสูงร้อยสิบห้าครับประมาณร้อยสิบบวกร้อยสิบห้านะครับ ครับออกนะครับเป็นควายทรงเราเก่าเท่านั้นครับ ไปได้ร้อยยี่สิบห้าร้อยสามสิบเต็มที่ก็สี่ร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับ ครับอนาคตร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับ
แม่นครับ
ราคานี่เนาะ
เขียวเพิ่นยังไง
ราคาเบาๆเนาะ ครับสาวน้อยราคาเบาๆนะครับสวงดีนะครับ เลี่ยมท้ายได้อยู่นะครับเลี่ยมท้ายสวยนะครับเป็นควายอ่างนะครับ นะครับ
ราคา
เป็นควายอ่างลึกนะครับข้อใหญ่อยู่นะครับ นะครับข้อใหญ่อนาคตออกที่เจ้าเนื้ออยู่แต่ว่ายังตกน้ำเลี้ยงอยู่นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งแปดสอง
หนึ่งแปดสอง
หกเจ็ดแปดสี่
หกเจ็ดแปดสี่นั่นนะสนใจโทรมาสอบถามครับ แปดพันห้านะครับบ่มีหมื่นนะแปดพันห้าร้อยเพียวๆนะพี่น้อง ครับคุณนะครับ
ต่อรองได้จ้าร้อยสามสิบสามเอ็ด
หลายนะครับหลายด้วยคนนึงครับ มันนี่บ่มีควายงามนี่ควายเออเพิ่นซื้อกันหมดแล้ว เพิ่นซื้อกันหมดแล้วครับ เอาเบิ่งตัวใหญ่ๆเป็นจังไดนะราคาเป็นจังไดนะ คืออ้วนดีแต่เป็นแม่ม่านว่า
พ่อแม่ลูก
แม่ลูก ลูกตัวผู้ตัวแม่ครับ
ตัวผู้ครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้เปิดราคาอะไรเป็นเนี่ย
สองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดพันนะอ่าสูงร้อยยี่สิบเจ็ดอยู่ดอกประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับความสูงนะครับ
ร้อยเกือบสามสิบอยู่วะ
นะป่ะปีนใส่ร้อยสามนะครับประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยสามนะครับ ร้อยยี่สิบเจ็ดบวกนะ แม่ลูกลูกตัวผู้เนี่ยเอาสองหมื่นกว่านะครับ ครับสองหมื่นกว่านะครับ ลูกก็สิบ่เกินสามหรอกครับสองสามตัวนะครับ เพิ่งส่งเหลือสิบเสื่องหรือมั้งลูก
บัวครับบัวบัว
บ้านเสื่องครับท้องว่างอยู่นะครับ
ท้องว่างเพราะลูกน้อยๆนึง
ลูกน้อยๆนะครับ
สองเดือนครับ
ประมาณสี่สองเดือนสองเดือนกว่านะครับ ประมาณแต่เก่ากับประมาณสี่เดือนห้าเดือนจังสิจังสิขึ้นรอบแรกนะครับ ลูกนะครับถ้าเป็นควายปีละลูกนะครับ
โอ้ยลูกสองนี่ละ
นี่ลูกสองประมาณลูกสองอ่ะ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สี่สองหก
สี่สองหก
เก้าแปด
เก้าแปด
สี่สี่หก
สี่สี่หกนั่นนะสน
ครับห้อยสมน้ำมุนครับ
หอยสมนามนนะครับ
ตัวได้รถได้คุยได้
สนใจโทรมาสอบถามมั้งครับ ข้าราชการอยู่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เออนะครับ นะครับออกเป็นควายเราเก่าใช่ไหมนะครับเป็นควายเราเก่าตัวเป็นควายอ่างนะครับเป็นควายอ่างเป็นควายเนื้อหลายนะโอ้เดินมามันคือถอยหลังสั่นนะ <laughs> ครับเอามื้อนี้ฝนตกนะพี่น้องครับ ทางกาฬสินธุ์นะครับฝนฝนตกหนักเลยหมู่บ้าน แอดมินนะครับ นอนเมื่อคืนนี้ฟ้าห้องบึ้มๆนะครับแต่ว่าฝนบ่ตก <laughs> ครับอยู่ทางอำเภอหนองพอกฝนบ่ตกนะครับฝนตกนิดเดียวนะครับแต่ว่าทางกาฬสินธุ์แอดมินนะครับ นะครับทางนะครับกุชินาไร่นะครับ